คณะสาธารณสุขศาสตร์ วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและเหรียญทองศิวดลศิริวงศ์ วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งกิติยาพิมพาเรือวนิดาค่าคำอลิสาสินสวัสดิ์นงลักษ์หินขาว พัชราถนัดเลื่อย ทวีคูณพลาผล เมธินีครุสันสุกัญญาผูกจันทร์ กิตพงศ์สิงห์ทวัฒน์ วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองรัชดาพรสิริเกตอุไรวันสุขเพ็งพานุพลพงธนูจุธามาศเกตทองมาอัชราพรคำอ่อนเดือนนภามีทองหลาง ปิ่นปินัทชัยเดชสรัญญาชุมศรีแก้วประยุงเจริญสุขจุธาวันหมันกลางทิวาพรศรีเคนพรวจีศรีคำดวงดาวอาศิราปวีนาประดับศรีพงพัฒน์พร้อมพล สิริชัยธนาใส สบายทองเหลาคม อนุวัฒน์พรหมสิงห์จิราพรสุขบิดา นัชยาปกาสิทธิ์ วันนีชาติรำสุภัตราวิเศษจุลาลักษณ์ประชามาศวราพรเบ้าวันสุริฉายเหมพิลา ปาริชาสุริยุทธ สมชายสุวไกรอุกฤษมูลกระโทก ยุวดีประชุมฉลาดอัญชลีเอี่ยมศรี วิทยาศาสตร์บัณฑิตกนกพรลันศรี กิตยศพรหมพินิจ จันเพ็ญพรหมพลเมือง จิรวดีมโนวงศ์ ฉลองพลสารทองชลิสาอุระแสง ช่อพกาผลพา ณัฐนิชากองทอง นิชาพัฒน์อาวรุณดวงพรหินทอง ทิวาพรคำจันทร์ธนัญชนกหงโยธีธนากรแสนโยธกะ นินยาทุมพร ปภาวีอินศรีชื่น ปัชญาพรขุมเงินปรียาพรโนนสว่างปัทมาพรจางจันทร์ปิยนุชคำขวาง พรณภาเพียรดวงศรี พรพิมลประศรีกัง พันนิพาสุพรหมอินทร์ พัชรินกุลเกต พัฒพิมลวาวิไล พิชยาเวชพันธ์ พิมชนกถวยจันทร์ พิมรดาชวนาพร ภัทราพรวงคำมนัญญาคำเพิงใจ ยุทธศิลป์คุ้มบ้านชาติยุพดีกันระดกรัชานนท์ชัยคุณรัชดาพรเฮาตุนเรวดีดวงมณี วรรณภาแสงทองวรรณาสามารถ วรัญญาภกาผลวิการดาสุรบุตรวิจิตราคำภูวิชนุปู่บุตรชาวิภาดาผู้ไพบูลย์สรายุทธศรีจันบุญศิริลักษณ์ราชวงศ์สุนิสาศรีรักษาพลสุพิษศรีบุญสุภาวดีทารส อธิวัฒน์ประภาอมรรัตน์เมื่อไทยสงฆ์ อรุณประภัยสิขอนสำอาง อัชราคำอ้น อัญชุรีสิริมี อิสราตาทุวัน อุไรวันสมสุข วิทยาศาสตร์บัณฑิต กชกรยืนยาว กนกการบุญประคม กนกพรขันขวา กนกรักแก้วกัญญา กนิกาศรีสุข กรวรินทร์สิริกุลภัทรวณิช เกตแก้วเอาสูงเนิน เกษดาช่างพา กำจรนามบุญเรือง เกษมชาติจ่าสิงห์ จุธาภาผู้งามชื่น จุราวันโสภา ทิติวัฒน์ภาละแพน ดารุณีชนะการี ทักษพรประตังทสา ทิพวรรณทิพเสนา เทพศิรินทารสา ธันกรกรมเมือง ธัญลักษณ์โคศรีวงศ์ ธัญลักษณ์คำใบ นงฤดีพลน้อย นรินีเรืองแก้ว นริศลาสีแก้วน้ำใส นันทนาพีรจรูนรุ่งเรือง นันทพรโภคา บรรลือศักดิ์ปัทุม เบญจวรรณน้อมสุระ ประคองขันบำรุง ประดับคชลักษณ์ พงปนศพิทักษ์ พัชราพันโอภาส พัชราวดีพิมพักดี พัชรีพัชราประทีป พันธิพาแปรยาว พิทยารัตน์ปานเนา พิมลรัตน์เสาโกมุต รังสียาภูโอบ เรนุกานาบุญ เรวัตหอมทอง ลลิตาศรีสุววรรณกรจีรดิต วรัญญาขอชากูล วราพรผ่องแผ้ว วัชระศรีอาสา วารุณีศรีสุขา วิชุดาชัยชนะ วิญญรัตน์แสงคำ วิไลพรวันนา วิไลพรผาบชมพู สรันพรชาวดอน ศักดิ์ชัยกามโล สิริรัตน์บุญจวง สนิทหมื่นน้อย สร้อยสุวรรณหานรำยอง สิริมามุกทรโกษา สุขพรศีลคุ้ม สุนิสาสุเสนา สุปราณีซ้ายขวา สุพันนิกาสุมาริน สุรัตน์เสนาเลี้ยง สุรีรัตน์ผามะนาว สุรีวันทับซ้าย อนงกิ่งมทา อภิญญากรทองขาน อมรรัตน์คงกุทอง อังสุมารินเป็นนาม อัศดาชาติวงศ์ อุไรพรชระจำนง อุไรวันบุตรวัง ธนัฐถาสุธัญรัตน์